สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ พาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทั้งหมดนะคะ สิบหก ไร่นะคะ อยู่ห่างจากวัดประสิทธิเวชถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ แค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อนาคตนะคะ จะมีถนนสี่เลนนะคะ ตัดผ่านตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ตำบลบางปรากฏนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะ จะแพนกล้องนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินนะคะจากหน้าถนนนะคะจะเริ่มจากเสาตรงนี้นะคะ ยาวไปถึง เสาตรงนู้นนะคะ ที่เห็นเป็นสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็จากสีฟ้าๆนะคะ ไปถึงตรงด้านหลังนะคะ คือเสาสีฟ้าๆเล็กๆนะคะ แล้วก็ยาว ไปถึง บ่อเลี้ยงปลาตรงนู้นเลยนะคะ จากเสาตรงนี้นะคะ ยาวไปเลยนะคะ ที่ดินนะคะถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ มีทั้งหมด สิบหก ไร่นะคะ ส่วนราคาและรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ นี่นะคะให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อนาคตดีนะคะ อยู่ห่างจากวัดประสิทธิเวชเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ส่วนด้านนู้นนะคะ เป็นถนนนะคะ ทางด้านหน้านะคะ ได้เว้นระยะในการทำถนนสี่เลนเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ติดถนน เลยนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่ดินนะคะ คลองสิบห้าหลังวัดประสิทธิเวชนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ เข้ามาสอบถามเมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ แล้วพบกันนะคะ ที่ดินคลองสิบห้าหลังวัดประสิทธิเวช สำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ